ก็ยินดีต้อนรับเข้าท่านผู้ชมเข้าสู่ Carftman และนี่คือเอาชีวิตรอดหนึ่งร้อยวันที่แปดนะครับผมวันนี้เป็นวันที่สี่สิบสอง ซึ่งจากคลิปที่แล้วเลยนะ คือผมเพิ่ง เพิ่งอะไรเพิ่ง ปรับปรุงเรือมา ซึ่งอยากเก็บของนะแต่ผมอยากเก็บไม้มากกว่า แต่ยังไม่ได้ทำกล่องเก็บของนะ ไหนๆก็จะวันที่ห้าสิบอยู่แล้ว ผมก็อยากหาเพชรบ้าง ใช่ การหาให้เป็นการหา ทรัพยากรที่ยากที่สุดที่เคยมีมา เพราะผมพูดว่ายากสุดที่เคยมีมา เพราะว่าผมอะไม่สามารถที่จะ ทำแบบนั้นได้ ไม่สามารถจะทำแบบนั้นได้คืออะไร คือผมหาเพชร การหาเพชรมันยากยาก ก็แบบเปิดโหมด easy อยู่เนี่ย ยากมาก ยากแบบ ยากสุดๆ จะเปิดทำไมเนี่ย โอเค วันที่สี่สิบสามผมก็ได้ทำการ ตื่นขึ้นมาแล้วก็ เปิดหีบ แล้วก็ต้องหา เอาเหล็กมาเอาง่ายนิดนึง หาเนื้อแล้วก็เข็มทิศ แต่ไม่ได้เอาไม้มาเลย ไม่เอาไม้มานะครับตายแล้วฮะ ในกล่องก็มีไม้อีก ในกล่องมีไม้ก็ต้องเอารั้วมาเผาครับ ลองรั้วเผาเหล็กนะฮะ ลองรั้วมาเผาแหละ ยากลำบากมากเลย โอเคพอดีเป๊ะเลยที่เราสามนะ พอครบปุ๊บผมก็ขึ้นมาข้างบน ผมก็ต้องหาไม้ก่อน มีไม้เหลือใน storage ไหมก็มีนะ มีสติ๊กอันเดียว ขาดแคลนอ่ะ ทรัพยากรไม้ขาดแคลนแบบสุดๆแล้วอ่ะ แบบมันถึงวัดท้ายแล้ว ไม้ใช่ครับผมก็ต้องมาตัดไม้จำนวนมหาศาล ผมจะจัดจนกว่าขวานนี้จะพังไปเลย ถ้าขวานพังเดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาดูผลลัพธ์อีกครั้งนะคะ โอเค ผมก็ตัดไม้อยู่นะคะตอนนี้ยังไม่ นี่คือผลลัพธ์นี่คือเหลือครึ่งหนึ่งนะ เหลือประมาณสักครึ่งหนึ่งนะขวานเนี่ย ความทนทานเหลือครึ่งหนึ่ง นะซึ่ง ถ้าขวานไม่พังผมจะไม่เลิกตัดนะ ก็ต้องใช้เวลานานสักอีกวันหนึ่งหรือไม่ก็วันนี้จบเลย เนี่ย ก็ต้องกลับบ้านไวๆด้วยนะ ไม่มีเรื่องกับแน่น แน่นอน ดันพอเรื่อยๆเลย มหาศาลตัดไม้จำนวนมหาศาล ตัดไม้ โอ้ผมพอก่อนนะ ถ้าผมไม่กลับบ้านตอนนี้เดี๋ยวมีปัญหาแน่นอนเลย รีบกลับบ้านนะ เข็มทิศเอาเข็มทิศมา เข็มทิศ กลับบ้านนะ ผมจะบอกว่าขวานพังผมไม่เลิก แต่ว่าผมก็ต้องกลับบ้านดี ทำไมเหรอของใกล้เต็มแล้ว เอาเลย อย่าห้ามตกนะ ถ้าตกนี่กรี๊ดนะ ตกนี่พีคเลย โอเค ฮู โอเค กลับมาแล้ว ได้ไม้มาเยอะมากเลย ผมว่าในอนาคตผมว่าผมน่าต้องจัดของนะ โอเคครับผมกลับมาแล้วทีนี้ผมก็กำลังลงเหมืองอยู่นะ ยังเป็นวันที่สี่สิบสามอยู่นะ ผมต้องบอกวันซ้ำอีก ก็คือแบบนี้เผื่อมันจะมีคนเข้าใจผิดว่านี่มันวันที่ห้าสิบวันที่ร้อยกว่าหรือว่า หรือว่าเนี่ย คนที่มาข้าม ตรงเนี้ย อาจมีเรื่องได้นะ ตึ๊ดตึ๊ด จะได้ ใครจะลงเหมือง ก็ต้องลงเหมือง เฮ้ยเจอเด็ก เจออีกนิดนึง เออ อะไรไหม เมื่อกี้เสียงรถไอติมวอลนะฮะ อ่า สิงอยู่ตรงหน้า โอเค ตุ๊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  โอ้โหที่ไหนเนี่ย โอ้โหมันเหมืองใต้น้ำเลยนี่ใหญ่ใหญ่ เอาไปเอาไปเอาไป เดี๋ยวนะ หรือยังว่าเราตักน้ำได้ ต้องตักน้ำก่อนนะ ลืมไปว่าเอาถังน้ำมาด้วย หรือว่าเอาถังเปล่ามา กดหนึ่งบล็อกก่อนลองครับ มันเกิดอะไรขึ้นก็ได้ มันก็เกิดขึ้นได้นะครับในการลงเหมืองอะ เดี๋ยวทำไมมันยาวมากเลย คุณห่างๆครับ ยังไม่เจอเหมืองเลย แค่ก็ใกล้พังละ อืมไปด้วยตัวนี้ไง เมื่อไหร่จะเจอเนี่ย เพราะว่าเพราะว่าเราเข้าใกล้เหมืองนะ ใช่ถูกต้องนี่คือเหมือง ทอชหมดพอดี นิทาน ซอมบี้ ปิดก่อนปิดปิดก่อน ในที่สุดก็เจอถ่านสักทีเนี่ย ถ่านนี่หายากมาก ถึงเจอถ่านนะ ได้มาสิบสี่นะ ทุกคน เฮ้ย หนึ่งสองสามสี่ คลิป คลิปเปอร์ซอมบี้คลิปเปอร์เกียวตัน จะโชคดีครับ มันระเบิดใต้น้ำ โชคดีมากเลยโอเคเดี๋ยวขอสำรวจแป๊บหนึ่งนะ วันที่สี่สิบสี่ผมก็ยังอยู่ใน การขุดเหมืองอยู่ เป้าหมายผมคือการหาเพชร เป้าหมายของผมคือการหาเพชรให้ได้มากขึ้น แล้ว โอ้ย โอ้ยผมเจอเหมืองนะคะกลับมาแล้วในวันที่สี่สิบหก ผมก็มี pickaxe เพชร แล้วก็ได้เพชรมาห้า แต่ผมใช้กับ แพ็คแล้ว ก็เลยเหลือเพชรมาสองเม็ดนั่นเองครับ แล้วก็ขุด obsidian มาสิบห้าบล็อก ว่าผมขุดมาสิบห้า เพราะผมจะ ผมจะเก็บไว้อันหนึ่งเป็นอนุสรณ์ นะฮะว่า จุดที่ผมขุดนั้นมาจากจุดขุดไม่ใช่ บล็อก obsidian มานั้นมาจากจุดที่ผมขุดเองนะฮะ แล้วก็เอิ่ม ก็มาหา นี่ก่อน โอ้ยได้ enchantment table มานะ เพชรหมดเลย แล้วเราจะวางตรงไหนล่ะ เราก็ต้องมาครับพวก bookshelf หรือตู้ตู้หนังสือนะ เราก็ต้องวางไว้ตรงตรงนี้ก่อน ขอ enchant ของนะ ดูสิ ได้ efficiency มานะ โอเค เดี๋ยวเราจะต้องวางประตู Nether นะ เราจะเข้าสู่ Nether กันแล้ว โอเค หนึ่ง สอง หนึ่ง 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 สอง สาม สาม น่าจะใช่นะ สงสัยเราคนหินอีกหนึ่งนะ ตกไปนี่เลย เอาอันนี้มาครับ คือเอามาตกแต่งแหละ เอาง่าย ครับ cobblestone slab มา ว่าใครยกเก้าอี้แถวนี้เนี่ย ในที่สุดก็สำเร็จแล้วสำหรับประตูเนเธอร์ ก่อนจะได้ไปเนเธอร์ ล่อมาซะวันที่สี่สิบหกเลย เราขอไปเอา flint and steel แป๊บหนึ่งนะฮะ เก็บ ข้าวของ ได้ทองมาเยอะมาก ได้ทองกับเหล็กมาเยอะแต่ยังไม่ ไม่ไปเอานะ เอาโล่มาก่อน เพราะมันอันตราย อยู่ไหน อ๋อ อยู่ในตัว โอเค เปิดพิธีนะ พิธีสมโภช เรากำลังจะไป อ้าว สวยละ อ่ะ ได้มา อ่ะ เราจะเปิดพิธีใน สอง หนึ่ง เรียบร้อย ประตูเนเธอร์ เราเข้าไปในเธอร์กันนะ เข้าไปแล้วนี่ เดี๋ยวพี่ว่าเกิดอะไรขึ้น แหลกหรือเปล่า คอมมันพังหรือไม่ ไปดู โอ้โห โอ้โห เปิดมาตกเลย ผมอยู่ไหนเนี่ย อยู่ในหลืบ เหมือนผม ตอนนี้ผมพบกับปัญหาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะ ผมอยู่ในหลืบ คุณเมื่อผมจะพบกับอิสรภาพเนี่ย มันเหมือนจะมาข้างหลังนะ แล้วเมื่อไหร่ผมจะโผล่มาพบกับอิสรภาพ เพราะข้างบนน่าจะมีอิสรภาพนะ เราจะพบอิสรภาพเนี่ย ผมว่าผมตอนนี้ผมยังไม่น่าจะพบกับอิสรภาพ สงสัยต้องรอบล็อกเข้าไปจริงๆแล้วล่ะ ผมว่าไปไปขั้นบันไดดีกว่านะ อืม ที่ผมว่า นี่ ก็ ทำแบบนี้แล้วก็ ทำแบบนี้ทำเป็นหอคอยแล้วก็เราจะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ โอ้ย จุดแก๊สมาตั้งหน้ารำคาญ รำคาญสุดเลย กันตกนะ อีกนิดเดียวก็น่าจะพบอิสรภาพ ผมจะออกจากหลืบแล้วก็จะพบอิสรภาพอ่ะ โอ้โห เพราะผมอยู่ใกล้แบบใกล้โคตรๆเลย การอยู่ในเนเธอร์เนี่ยมันยากยาก อยู่ในเนเธอร์ค่อนข้างจะหนักนะแล้วก็ไปสำรวจสักหน่อยนะตอนนี้ผมก็พบกับอิสรภาพแล้วนะ แต่ปัญหาที่ผมมี ตัวเองเลยก็คือ monster รูปแบบใหม่ที่มันมาเยอะมากในเวอร์ชั่นใหม่นะ เวอร์ชันไฟเกนนี่มัน monster เพียบมหาศาล ถ้าดูว่า monster ตัวเนี้ย ผมเกลียด ghast ที่สุด เกลียด เกลียด ghast มากๆ ฉะนั้นผมก็ต้องกลับบ้านก่อนนะ แค่ไหวจริงๆอ่ะ แค่เสียงอะผมก็รู้ว่าผมจะเจอชะตากรรมอย่างไร แค่ได้ยินเสียงผมก็รู้ว่าชะตากรรมผมจะเป็นอย่างไรอ่ะ ฉะนั้นเราก็ต้องเออกลับบ้านก่อน กลับบ้านกลับบ้านไม่ไหวจริง ถ้าไหนอยากฝืนนะ หรือว่าคนตกแต่งนะ แล้วก็ได้บล็อกมา ก็ตกแต่งเพิ่มหน่อยก็แล้วกัน ทำเป็นเนื้อของในแหลกนะ ก็ขุดด้วยมือแล้ว ก็คล้ายการตกแต่งมันก็จะคล้ายๆกับ ประตู ไม่ใช่ ประตูเนเธอร์นะ แต่ว่ามันจะอยู่ตามธรรมชาติ ก็จะมีกล่องด้วยนะ ซึ่งนั่นหมายถึงว่าต้องเอากล่องมา แต่ว่าไม่มีกล่องเลยนะ เลือกไปก่อนนะ ปึ๊บ ดูดีนะ อึดตึด โอเคเรียบร้อย โอ้โห นานมากเลย กว่าจะหลุดพ้นจากอิสรภาพ นอน นอนครับ ท่าน วันที่สี่สิบเจ็ดผมก็ยังไม่มีอะไรทำแล้ว แต่อย่างน้อยก็มี soul sand กับ soul soil เอาไว้ปลูกในหวาดเลย ผมจะในหวาดผมก็สามารถปลูกได้เลย ซึ่ง ซึ่งบริเวณปลูกในหวาดจะอยู่แถวกับ ใกล้กับประตูเนเธอร์นะ โซซอยเลย เอาลองบล็อกหนึ่งอืม โอเค ซึ่งสัปดาห์นี้มันก็มีเพียงเท่านี้ครับผมก็สั่ง ก็ ขอขอบคุณนะครับผม